ฟิวสดเลยแล้วกันครับ นี่ครับน้องการสวัสดีครับน้องการเนี่ยมาตามมันจากในเพจ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ใช่ครับ
เห็นคันสีดำคันนี้ custom ไป
ใช่ครับ
แล้วก็จากฮาร์เลย์
ครับ
เปลี่ยนมาเป็น Triumph ทำไมถึงเปลี่ยนอ่ะ
ก็คือฮาร์เลย์เนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่ปี 2020 ขับมา 2 ปีกว่า
ครับผม
วิ่งไปได้แค่ 1,700 โล เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่
อ๋อ
เราก็ชอบนะครับเราก็ชอบในรถทรงนี้แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์
ครับ อืม อืม
ไม่ตอบโจทย์คือ มันขับไปไหนมาไหนไปทำงานไปอย่างนี้ไม่ได้ แล้วคราวนี้ผมก็เลยมาศึกษา
อ๋อ
Triumph จนไปเจอเพจของพี่แอมนึกถึงมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปเจอใน
อ่า พี่แอมอ่าฮะ
TikTok ด้วยแล้วก็เห็นนี่แหละฮะเฮโมตูนี่แหละฮะ
ครับผม ครับผม
ก็เลย
แล้วทำไมถึงเลือกมาจบที่120อ่ะ
ก็คือตอนแรกอะครับ
อ่า
ดูแค่ Street Twin ไว้เพราะว่าดูตามว่าเอ้ยถูกๆหาใช้งานในเมืองอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
ดูไปดูมามันไม่จบแค่นั้นนะฮะดูไปดูมาเฮ้ย Street Twin ลองไปนั่งดูเฮ้ยมันเล็ก มันเล็กนิดนึงถังมันเล็กมีถังใหญ่กว่านี้ไหมก็เลยไปศึกษา
อ่า
ก็ไปดู T100
ครับผม
T100 แล้วคราวเนี้ย T100 เครื่อง900เขาบอกว่ามี T120
อืม
ผมก็ไปศึกษาแล้วก็ไปดูในเพจพี่แอม
อืม พี่แอมอืม
ก็เห็น T120 หลายคันเลย
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า ต้องรุ่นนี้เท่านั้น ต้องรุ่นนี้นะตอนแรกก็เอียงไปทาง Thruxton
อ่าพัฒนาครับผม
R แต่คราวเนี้ยพอไปเห็นตัวจริง
อืม
มันคงจะขับคล้ายๆสปอร์ตหรือเปล่ามันอาจจะหมอบๆนิดนึงใช่อ่ะ
อาจจะดูเมื่อยไปหน่อยใช่ไหมอ่าฮะ
อยากได้รถที่มันขับแบบใช้งานนะครับพี่อยากมีรถใช้งานสักคันหนึ่ง
ครับผม อืม
ที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็เลยผมว่านี่แหละตอบโจทย์ที่สุดแล้วก็คือ Triumph
วันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสมาเจอกันจริงๆนะเพราะน้องเขา inbox มาหาผมแล้วก็คุยกันอยู่พักหนึ่งเลยอ่ะแล้วพี่บอกว่าเฮ้ยอยู่ใกล้ๆมาดูที่ร้านเลยแล้วกันนะครับอ่ะมาดูรถกันโชคดีที่มาเพราะว่าที่ร้านมีรถให้ดูหลากหลายสไตล์ตั้งแต่รถเดิม
ครับ ครับพี่ ครับ ครับ
นะครับมา custom หลากหลายแนวแล้วก็มาตัว T100 ด้วยแต่ว่าน้องไปได้รถมือสองมานะครับแล้วก็เป็นสีดำด้วยนะครับแต่อยากจะให้ทางเราเนี่ยจัดทรงให้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาฟังมาดูของจริงก่อนแล้วก็ลองฟังเสียงท่อดูว่าเป็นยังไงสรุปชอบแนวนี้เลยมันถูกใจยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับพี่ ครับ โอ้โห คือตอนแรกเนี่ย
อืม
คือผมก็เคยแบบเล่นมอเตอร์ไซค์มาหลายรุ่นก็จะรู้จักพวกท่อซาท่ออะไรเงี้ย
อือฮึ ครับผม
แต่มาเจอท่อเนี้ยยี่ห้อเนี้ยเฮอร์คิวลิสเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้โห
<laughs> โดนใจ
คือแต่ก่อนขับฮาร์เลย์เนี่ยเคยใส่ short short ว่าลั่นแล้วนะฮะ
ครับผม
ผมมาเจอตัวนี้โอ้โห โหดร้ายโหดร้ายและเพราะด้วยครับไม่ใช่ดังอย่างเดียวแล้วดังและเพราะมาก
เออ อ่าฮะ แล้วราคารับได้
ราคาแบบรับได้ครับพี่
แล้วรูปภาพรวมทรงอย่างที่บอกอยู่ใน budget ไหม
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งก็คืออยากแต่งให้มันสวยแต่ว่าไม
ไม่ต้องงบเยอะเท่าไหร่
่ต้องงบเยอะไม่ต้องแบบแท้ก็ได้แบบปนๆกันไปก็ได้
ครับผม เอาทรง
ใช่ครับเอารูปทรงเป็นหลัก
ครับผม
ครับ
นี่อ่ะ
เท่านี้คือชอบมากๆครับ
ชอบเลยอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงท่ออีกที ขี่ในหมู่บ้านได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อาจจะต้องเดินเบานิดนึง
<laughs> โอเคได้เดี๋ยวถ้าได้รถมายังไงเดี๋ยวพี่อำจัดการให้นะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูแลให้เลยเอาทรงแบบนี้เลย
ครับ ได้ครับขอบคุณพี่แอมมากครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการ custom เนี่ยประมาณ 2-3 อาทิตย์
ครับ
นะครับขอบคุณน้องการนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แอมมากครับ